ตัวอย่างเต็มเสือ
เสือย่อมรู้ทางของเสือ
ท่านอยากให้ผมรวมเสือ
คุณนี่เริ่มคิดอย่างนักการเมืองแล้วนะรู้ตัวไหม
นักการเมืองกับโจรนี่คิดเหมือนกันเหรอครับท่าน
ท่านอยากให้ผมรวมเสือ โอ้โหสี่เสือตำนาน ต่างขั้วต่างศรัทธา
มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ ว่ามึงข้ามมาปล้นในเขตของกู
แต่ผมก็รู้นะว่าการหักหลังกันเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเรื่องการเมืองและการปกครอง
พี่กำลังเลือกข้างผิดอยู่
ที่ทำทุกอย่างได้เพื่ออำนาจ
เวียร์ ศุกลวัฒน์โอ้โห กระสุนเคิร์ด
เป็นหมาก็ต้องอยู่ส่วนหมา คอยรับใช้นาย
ไอ้เหี้ย ไม่อะ อาวุธลับก็มา มีดในรองเท้า เสือนี่ดูเหมือนเสือฝ้ายจะเป็นตัวเอกเลยนะเนี่ย
วาโทโนอะมะมะวาวา
นี่ เหมือนแวบๆเหมือนจะมีคุณท็อปอีกแล้วท็อปแสดงทุกเรื่องไว้ช่วงนี้
ว่าเหยียบตีนใคร
ฮอตจริงๆ หัวนี่เสือมาด <laughs> ไม่ใช่เสือดำ อะ หมดแล้ว trailer ก็ไม่ได้ต่างจาก teaser มากนะ ก็ค่อนข้างกักอยู่พอสมควรนะครับ1นาที50หมัดซัดหมัดปืนดวลปืนอาคมกระแทกอาคมเมื่อถึงคราวที่เสือต้องล่าเสือศึกครั้งนี้ไม่มีใครยอมใคร แต่ถ้าได้ดูตัวอย่างนี้ เอาแบบไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเลยอ่ะเหมือนนักการเมืองจะพยายามให้เสือฝ้ายรวมเสือแต่อาจจะแบบเหมือนมี อะไรบางอย่างที่ทำให้รวมกันไม่ได้และตีกันเองหรืออะไรยังไง อาจจะตีกันเองก่อนแล้วเดี๋ยวดีกันทีหลังอะไรอย่างนี้ตาม step ไปคงอย่างนั้นเพราะว่าไทม์ไลน์เรื่องเสือจะเป็นไทม์ไลน์ที่ย้อนอดีตไปก่อนหน้าขุนพันธ์ นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ยังไงมันก็คงจะรู้ชะตากรรมของตัวละครอยู่แล้วว่ายังรอดหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดาง่ายหน่อย แต่ขอเดือดๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงดูแล้วเสือฝ้ายเวียนี่น่าจะเด่นที่สุดเลยเป็นพระเอกได้เลยนะเนี่ยจากทรงแล้วบทส่งมามากๆในตัวอย่างนี้ครับยังไงก็รอแล้วกันนะฉายวันที่23ตุลาคมอีกไม่กี่วันเองนะ trailer มา